MR.SHORT BOY
ยาบาเล
Rapper Thailand ก่อนที่จะมาแรปลองหาตำรามาพลิกดูว่ามึงจะทำยังไงให้คนเสพเพลงเขาเข้ามาคลิกดูฤทธิ์ที่มึงมียังไม่ได้ครึ่งไม่เทียบกับฤทธิ์กูเป็นแค่พิษของข้างคงจะสู้อะไรกับพิษงูนี่แค่รอบแรกไม่ได้ต้องการจะ diss ใครแต่ถ้าใครต้องการก็ขอให้ทักมาหลังไมค์กูไม่เคยถือสาจะด่าอะไรก็ตามใจมันแต่ fuck a real bitch พวกกูเด็กรามไทยแค่พวกเด็ก wannabe ที่ต้องให้กูมาสั่งสอนก็ขอให้มึงมาแรปไม่ได้ให้มึงมานั่งหอนรามของเด็กกระโปรงไม่เคยทำกูให้สั่นคลอนถ้าพวกมึงเป็นงูพิษกูพร้อมจะเป็นพังพร one two three check ไมโครโฟนถึงมันควายคลอดลูกกูแนะนำอย่าตะโกนพวกกูเหมือนกับเสือป่าที่พร้อมจะกระโจนทำให้มึงได้รู้จักว่าหลามไทยในกองโจร beat มันยังไม่จบกูก็ flow แบบลื่นไหลอยากจะชมของเด็กน้อยดูว่ามึงนั้นลื่นไหมมีแต่คนเขาบอกว่า rhyme กูมันกินใจปล่อยออกมากี่ทีก็ทำให้ rhyme มึงบินไปแค่ MC หลังเขาก็อย่าเสือกมาคิดโชว์ถ้าพวกมึงช้ำใจก็กลับไปแดกริปโพและอย่าบอกว่ามึงฝัดถ้าอยู่ในเกมบิงโกทุกคนก็รู้กันดีว่า SB น่ะ sick flow รอบกูยังไม่จบกูมีต่ออีกก๊อกสองถ้าไม่อยากตายฟรีกูแนะนำอย่าลองของแค่ MC ใต้ตีนกูไม่อยากจะเหลียวมอง Rapper Thailand แชมป์นี่กูขอจอง รามไทยเรคคอร์ด